MG4 ผลิตไทยและผลิตนอก อันไหนน่าซื้อกว่ากัน สวัสดีค่ะ พบกับเล็ก MG 824 ราชพฤกษ์อยู่ทีมโปรแรงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านค่ะ ไปดูกันว่า ระหว่างตัวผลิตไทยแล้วก็ผลิตนอก อันไหนน่าซื้อกว่ากันค่ะ พบกับพวกเราทีมงานฝ่ายขายทีมโปรแรงค่ะ เล็กเป็นผู้จัดการฝ่ายขายทีมนะคะ
สวัสดีค่ะ เซลเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลเอค่ะ
สวัสดีค่ะ เซลออมค่ะ สวัสดีค่ะ เซลไอแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับ เซลแอดดี้ครับ
พวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของไฟแนนซ์รวมไปถึง ตัวรถนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อหาทีมงานขายพวกเราได้นะคะสำหรับ MG4 นะคะ เป็นรุ่นที่มีการขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วขับสนุกอย่างแน่นอน รวมไปถึงนะคะ ตัว MG4 ของเราค่ะ มีการออกแบบแบตเตอรี่นะคะ มาอยู่ในตัวโครงสร้างรถ เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านค่ะ ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวทีมงานของเล็กนะคะ ทีมงานโปรแรงจะพาทุกท่านไปดูกันค่ะ ว่าตัวผลิตไทยแล้วก็ผลิตนอกมีข้อแตกต่างอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นตัว mg4 เป็นตัวนำเข้าค่ะ เป็นรุ่นท็อปตัว X เลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบสปอร์ตค่ะ ถัดขึ้นมานะคะจะเป็นกล้องค่ะเป็น 360 องศาค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะจะเป็นโลโก้ MG สีเงินแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าเป็นตัว U ค่ะ ไฟเป็น LED พร้อมเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติค่ะ ค่ะตัว X ตัวท็อปตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ เป็นแบบ twin around wing ค่ะ และมาพร้อมกับไฟเบรกเป็น LED ด้านหลังตรงนี้ยาวไปเลยค่ะ ค่ะ ตัวนำเข้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ และยาง Continental ขนาด 215/50 ค่ะ ซึ่งรองรับความเร็วได้สูงค่ะ ค่ะ และตัวนำเข้าตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับรูปทรงแฮชแบ็กค่ะ และดีไซน์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เราจะมาพูดถึงภายในนะคะของรุ่น MG4 ตัวนำเข้ารุ่น X นะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ พร้อมกับ multifunction ค่ะ หน้าจอแสดงผลด้านหน้านะคะ 7 นิ้วค่ะ หน้าจอกลางนะคะ แสดงผลขนาด 10 นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบบไร้สายนะคะ Wireless Charge ค่ะ เกียร์ไฟฟ้าแบบหมุนนะคะ อันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ จะมีที่วางแก้วนะคะ วางได้ 2 ที่ค่ะ รวมถึงที่เก็บของสามารถปิดเลื่อนได้แบบนี้ค่ะ และยังมี U-box ตรงกลาง เบาะนั่งคนขับค่ะ ไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง 6 ทิศทางค่ะ แล้วก็ภายในตัวรถนะคะ เป็นเบาะสี two-tone ค่ะ เบาะนั่งด้านหลังพับได้ 60-40 กว้างสบายค่ะ
ข้อแตกต่างนะคะของ MG4 ตัวประกอบไทยนะคะ ก็คือตัวกระจังหน้านะคะ มาพร้อมช่องรับอากาศไปยังระบบระบายความร้อนของตัวรถยนต์นะคะ อาทิเช่นชุดเครื่องปรับอากาศนะคะ และระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ เป็นยางค่ะ ถ้ายางประกอบไทยนะคะ จะเป็นยี่ห้อ Westlake นะคะมาขนาดอยู่ที่ 17 นิ้ว ขอบ 17 นิ้วเนาะก็คือ 215/50 ค่ะ ในส่วนของส่วนที่ 3 นะคะ ข้อแตกต่างก็คือตัวประกอบไทยมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็จุดต่างที่ 4 นะคะ คือกล้องมองหลังนะคะ มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเช่นกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในนะคะ ที่แตกต่างจากตัวผลิตนอก ตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ค่ะ แล้วก็หน้าจอแสดงตรงนี้จะอยู่ที่ 7 นิ้ว เพิ่มเติมของตัวหน้าวิทยุตรงนี้จะอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของตัวผลิตไทยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีเพิ่มเติมในส่วนของตัวราวจับมือนะคะ จะอยู่ที่ 3 จุดด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้ที่เราโชว์อยู่มันจะเป็นในส่วนของตัว D นะคะ เบาะมันจะเป็นสีดำถ้าในตัวผลิตไทยตัว X แล้วก็ตัว V เบาะจะเป็น two-tone คล้ายกันกับตัวผลิตนอกค่ะ แล้วก็ตัวเบาะพับนะคะจะอยู่ที่ 60-40 เหมือนกันค่ะ ตัวประตูด้านหลังจะเพิ่มมาในส่วนของตัวที่วางขวดน้ำให้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ว่าเขาแสดงผลอะไรบ้าง ตัวแรกตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Current ค่ะ ที่เราปรับไว้จะมีโหมด 1 2 3 นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวความจุแบตเตอรี่ แล้วก็เลขไมล์ค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวระบบการขับขี่ที่เราได้รีเซ็ตไว้ แล้วก็มาดูในส่วนของหน้าจอ 12 นิ้ว จะมีในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MG4 ตัวผลิตไทยแล้วก็ตัวนำเข้า ลูกค้าชอบเป็นรุ่นไหนครับสำหรับตัว MG4 ตัวที่ผลิตไทยราคาจะอยู่ที่ 79,900 ส่วนตัวนำเข้าจะอยู่ที่ 869,000 จะเห็นได้ว่ารุ่นผลิตไทยแล้วก็รุ่นนำเข้า ราคาจะแตกต่างกัน เพราะมันจะลดภาษีนำเข้า แล้วก็ค่าขนส่งครับผม แล้วก็ตัวผลิตไทยจะมีฟังก์ชันที่ครบมากกว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับ MG4 ของเรา สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ MG 824 ราชพฤกษ์หรือติดต่อทีมโปรแรงได้ที่ช่องทาง Facebook Line แอดเว็บไซต์ของทีมโปรแรงได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทีมโปรแรงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ